หลอนว่า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ ตอนนี้นะครับนะ พี่น้องนะครับ ก็มาร่วมทำบุญนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะ FC จนล้นนะ FC นะ จนล้นนะครับ ก็เลยมากางโต๊ะนะฮะ ทานข้าวอยู่ตรงนี้เลยเนาะ หน้าบ้านพ่อของผมนะ FC ทุกท่านเนาะ
ลาบ่มีเด้อ ลาบ่มีของ
ก็ทยอยมากันอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้อง
มีแต่อวยพระพรชัย ให้ท่านไปนอกขึ้นบ้าน ลาพากันทานไปแล้วตาม
หลั่งไหลมาเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง FC
ลาท่านตามเกิดตามคนละสิบละ
ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ
ละเจตนา
ก็มีหมอลำ
จับใจ
อภินันท์ดาวเหนือนะครับพี่น้อง มาทำการแสดงนะครับ ก็จะตั้งเวทีหมอลำนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถคอนวอยนะครับพี่น้อง ขนเวทีหมอลำมาก่อนนะ FC
หลานได้ยินเด้อเมื่อยลาแต่หากว่าเด้อจำใจ จังสิขออวย ย่านแต่มันบ่ดีสิเสื่อมสูญบุญทาน ย่านบุญทานของเจ้าบ่เต็ม
พี่น้องก็ถือหมอนนะ
ที่ได้
คนละลูกสองลูกนะครับ มาร่วมทำบุญ
ว่าสัพพพุทธา
อุทิศส่วนกุศลให้แด่คุณพ่อศรีธาตุสะแบงบานนะครับพี่น้อง
ละคอยซุ้มพระองค์เจ้าสัตถาให้มาลำ ลาคุณพระพุทธ
ก็เป็นบรรยากาศสดๆ
ดอกเหลี่ยมงำ ละให้
ตอนนี้นะครับ
ให้เจ้ามาอยู่กำกวงกระหม่อมจอมศรัทธา ให้มีความสุขหาผู้สุยามเจ้า ลาโยโลกเสฏโฐ สักกะลัง กิเลสังจัตตวานอพระองค์ผู้ทรงกา ลาศาสนาองค์ลำ ทรงทำปราบกิเลสตัดเหตุของมองให้ผู้สุแนว ลาผู้ฟังเอ๋ย ลาพ่อเพิ่นตัดกิเลสแล้วก็ยังหมู่ประชุมชน เพิ่นเอาตนมาสอนนะ ให้ฮับมอนน้อยเห็นแจ้ง ให้คนแพงทันไทย ให้บุญ
เดี๋ยวเราพาพี่น้องเนาะ ไปชมกองบุญนะครับ
ละสัพพธัมมานุภาเวนะ
นี่นะ ก็เป็นกองบุญ
คำสอน
นะครับ
ขอให้มาเป็นพร ดอกเยี่ยมงามน้ององค์ลำ ให้แน่เด้อ ให้มานำศรัทธาเจ้า
หลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่อง
เศร้าเฮาให้ถึงดีถึงสุขาสวัสดี จะได้มีโอกต่อ มองเศร้าเก่าพระไทย ลาธัมมันเตนะสุเทสิตัง ลาธรรมเพิ่นตรัสเทศน์ไว้ บ่มีสิ่งบนดิน และเป็นที่ยินดีเอาให้หมู่เฮาจำไว้ องค์พระสังฆถาไทยเทศนาสู่ส่วน ลารถพระธรรมทั้งมวล ลามันกะมวลละแท้แท้ เหลือทั้งตน ครับ 100 บาท หมอนหนึ่งลูก นายวิชัยนะครับ ผู้เย็นอ้อยนะครับ 100 บาท หมอนหนึ่งลูก
โอ้ เยอะจริงๆ นะครับ
พ่อพี่น้อง พรหมมีศรีริน บ้านเมืองทอนนะครับ 300 บาท หมอนหนึ่งลูก ผ้าหนึ่งผืน นางปรินนะครับ ไร่ประสงค์นะครับ 100 บาทนะครับ หมอนหนึ่งลูก สาธุเด้อพี่น้องที่ผมอ่านรายนามไปนี่นะครับ ก็ขอให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ
ทุกคนนะ
พรทั้งห้าประการที่ประเสริฐจงได้เกิดแก่ศรัทธาคุณพ่อคุณแม่จงทุกท่านจงทุกคน
นะครับพี่น้อง
สิ่งหนึ่งประการใดลูกหลานมาน้อมพรนะครับ น้อมพระพรเป็นผลงานกลอนแหล่ เป็นผลงานกลอนลำนะครับ ถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอกล่าวคำว่าขอกราบประทานอภัยนะครับ ไว้ ณ ที่นี้ ไว้ ณ โอกาสนี้ก็แล้วกันนะครับ ขึ้นไปคุณแม่เด้อ
เมื่อตอนแรกเมื่อคืนเนี่ย
เจริญแล้วก็ขอเจริญยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกคนนะครับ เป็นกับพรอันประเสริฐ
บรรยากาศน่าชื่นมื่น
ตั้งไว้รถ มีทำไมโทรศัพท์
ละมาบัดนี้ หลานที่อวยพรให้ศรัทธาไทยเจ้าทุกท่าน และท่านที่มาท่านนี้ให้มีพรดอกพันกัน ລະສາທຸເດີ ລະທຸກເດທ່ານລະນັ້ນ ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກ ລະທຸກຢ່າມີມາຜ່ານ ໃຫ້ເຊັ່ນບານເດີຕາມບ້ານ ລະທ່ານທີ່ໂມທະນາແລ້ວໃຫ້ເປັນບຸນບຸນສົ່ງ ອານິສົງສົ່ງໃຫ້ສົມນ້ຳດອກກັນໄກ ອາຍຸຍືນນານຕະຫຼອດການ ເດີທົ່ວເຜົ່າຕະພອງເຖົ້າແກ່ຊະລາ ລະທັງຄຸນລຸງແລະຄຸນປ້າ ເຖິງນ້າບ່າວ
แต่ละประเพณีเนาะ
ລະທັງຄຸນຕາຄຸນຍາຍ
ทางจังหวัดอื่นนะฮะ จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับพี่น้อง ก็เป็น นี่เป็นประเพณีของชาวผู้ไทย
ລະຂໍສອງເດີເມຍປ້າຜິວຜ່ອງນອກວັນນາ ລະມີທັງອາຍາໃສວ່າດັງຄຳເມທາໃບ ໃຫ້ມີສີໃສຫຼຽມທຽມມັນ ຄັນສີສອງ ລະຄືກັບທອງແບ່ງປັນ ໄວ້ວັນເຈົ້າໄດ້ສອງເງົາ ລະຄຸນແມ່ຈັນເອີຍ ລະຢ່າສຸມີປູດເປົ່າເປັນຕົວທີ່ໄໝ ລະຂໍໃຫ້ເປັນເນື້ອຕຸກໃສ ຢ່າຫ່ຽວຢ່າເນື້ອລົງ
นะ หมอนที่ชาวบ้านเนาะมาร่วมทำบุญนะ FC ก็จะ
ລະຄຸນແມ່
นำมาไว้ตรงนี้นะ
ລະຄຸນແມ່ສະໜິດເດີ ຟັງມາຂອງ ດອກໃຈສົ່ງກະແສໄປ ລະເພິ່ນມາທານ
กองบุญ
ປັດໄຈ นะครับ ຊິສົ່ງພອນເດີແຖມພາຍ ລະນາຍວິໄທກໍມາແລ້ວ ບໍ່ມີແນວທີ່ຕິດຕໍ່ ລະຍົວມືນຳມາພ້ອມໆ ວິໄທເຈົ້າໄດ້ປ້ອນມາ ລະ 100 ບາດເດີນີ້ນະ ໄດ້ມາຮ່ວມມານຳກັນ ລະເພິ່ນມາທານຈະໄດ້ດີ
ก็ประมาณนี้เนาะทุกท่าน เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ